ฮุนเซนมีเวอร์หลังกองทัพไทยส่งสัญญาณความพร้อม ผู้พันเบิร์ดลั่น ครั้งนี้ขอจัดหนักอีกยก พร้อมท้าฮุนเซนถ้าแน่จริงก็ถอนกำลัง และจะยกเชลยศึกให้ แต่ถ้าไม่ทำตามและเติมกำลังอีก คราวนี้อาจมีเละถึงพนมเปญ โดยตอนนี้เองนะครับสำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรก็ถือว่ายังคงไม่แน่นอน เพราะมาล่าสุดจากฝั่งเขมรก็มีรายงานทั้งภาพและคลิปของการเคลื่อนที่กำลังพลเพื่อไปแนวหน้า โดยอ้างอิงจากทางด้านเพจทหารชื่อดัง Army Military Force ได้ระบุว่าเขมรยังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง วันนี้ชาวเขมรได้ถ่ายคลิปทหารเขมรกำลังเคลื่อนพลไปยังแนวหน้าที่ชายแดน และก่อนหน้านี้เองนะครับก็มีทหารเขมรลงคลิปเคลื่อนย้ายอาวุธหนักพบเป็นปืนกลหนักโซเวียตขนาด 12.7 คูณ 100 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกและปืนกลอเนกประสงค์โซเวียตแบบ PKM ขนาด 7.62 คูณ 54 มิลลิเมตรอีก 2 กระบอกพร้อมด้วยลังกระสุนปืนไปยังแนวหน้าชายแดนที่จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานของกองทัพภาคที่ 2 ว่าตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ชายแดนหลายลำและตรวจพบการอพยพของประชาชนเขมรพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร อีกทั้งยังตรวจพบแสงอินฟราเรดถึง 10 จุดกำลังเคลื่อนที่จากหลังเขาพนมประสิทธิโสขึ้นไปบนเขาห่างจากจุดตรวจประมาณ 1-2 กิโลเมตร คาดว่ามีการเพิ่มกำลังอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับต่อกับการเติมกำลังของเขมรนี่เองทางด้านฝั่งทัพไทยก็ไม่น้อยหน้าแน่นอน มีการเฝ้าและตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทย มีการเตรียมพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม GBC และมาล่าสุดนะครับ ต่อกับความห้าวของเขมรที่อยากจะแก้มืออีกสักยกก็เลยทำให้มาล่าสุด ทางด้านผู้พันเบิร์ดรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยของเรานะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กต่อกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวของเขมรว่าเขมรเจอหนักแน่ เจอทหารม้าเป็นเศรษฐทหารทั้งบูทั้งบุญตรวจแนวรบรถถัง ถ้าตั้งคำถามต่อคนไทยว่าเชื่อใจเขมรได้แค่ไหนว่าจะทำตามข้อตกลง 100% ก็คงได้คำตอบเสียงเดียวกันว่าเชื่อไม่ได้ ดังนั้นทหารไทยจึงต้องเตรียมความพร้อมเกิน 100 และไม่ประมาท ปกติเสธทหารคือฝ่ายบุญของทัพไทย แต่เสธทหารคนนี้เป็นทหารมาด้วย ดังนั้นเขมรเสร็จแน่ เจอทั้งบูทั้งบุญในคราวเดียวกัน ในขณะที่ฮุนเซนเล่นละครลวงโลกไปตีกอล์ฟอย่างสบายใจ แต่อีกด้านหนึ่งของเขมรได้ผิดข้อตกลงเพิ่มเติมกำลังชิดหน้าแนวหลายจุด ที่สำคัญผู้นำเขมรไม่เคยใส่ใจทหารชายแดนเขมร โดยผู้นำใช้ชีวิตกินหรูอยู่สุขสบายในเมือง ขณะที่ทหารเขมรมีการเพิ่มเติมกำลัง แต่ทหารไทยนั้น แม้ไม่ได้เพิ่มเติมกำลังอะไร แต่กำลังรบหน้าแนวของเรานั้นก็พร้อมและเพียงพอสำหรับตอบโต้ ถ้าเขมรเกิดทำผิดสัญญา โดยทางเสธทหารก็ลงพื้นที่หน้าแนวตลอด ทั้งอำนวยการการรบและการสนับสนุนสลับกับผู้บัญชาการสูงสุด และด้วยความที่เสธทหารท่านนี้เป็นทหารม้าจึงลงไปตรวจความพร้อมรบและแนวรบหน่วยรถถังหน้าแนว และยังได้รับรายงานว่าช่วงที่ปะทะกันที่ผ่านมานั้นทหารม้าไทยได้เชิญชวนรถถังเขมรออกมาดำเนินกลยุทธ์แบบรถถังต่อรถถังหลายครั้ง แต่เขมรก็ไม่กล้าออกมาได้แต่ยิงอยู่ในที่กำบังเท่านั้น และก่อนหน้านี้เองทางด้านผู้พันเบิร์ดก็เคยออกมาบอกเองว่าต่อกับการปะทะที่ผ่านมานั้นฮุนมาเนตได้แพ้ไปแล้ว มีการสูญเสียยับเยินแต่ไม่ยอมรับความจริงเท่านั้นเอง แม้กองทัพไทยปฏิบัติการแค่ 5-7% ก็ยังตุยขนาดนี้ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่าทั้ง F-16 หรือกริพเพนขึ้นบินไม่ถึง 10 นาทีก็บินตรงถึงพนมเปญทิ้งไข่ใส่บ้านฮุนเซน ทุกอย่างก็จบแล้ว เสียดายมาก แต่ไม่เป็นไรเพราะยก2เกิด ไทยจะเอาให้มันเข็ดหลาบทีเดียวจบ และนอกจากนี้เองนะครับ มาเช้าวันนี้ทางด้านผู้พันเบิร์ดก็เลยจัดหนักท้าฮุนเซนไปเลยว่ากองทัพไทยเอาคืนเขมรแสบไร้กำหนดส่ง 18 เชลยศึก โดยยื่นคำขาดว่าหากฮุนเซนอยากได้ก็ให้ถอนกำลังตลอดชายแดนแลกกัน โดยผู้พันเบิร์ดได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงความคืบหน้าในกรณีเชลยศึก ว่าการที่ฮุนเซนเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวเชลยศึกนั้น วัดความจริงใจฮุนเซนว่าจะละครลวงโลกหรือไม่ ห่วงคนเหล่านี้จริงหรือเป็นเพียงฉากบังหน้าเท่านั้น เอาอย่างนี้ไหมแลกกันนะ ไทยจะปล่อยตัวเชลยศึก 18 คน ส่วนเขมรก็ถอนกำลังเผชิญหน้าตลอดแนวชายแดนกล้าแลกกันแบบนี้ไหม ถ้าห่วงพวกเขาจริง 18 เชลยกับการถอนกำลัง กลับกันถ้าเป็นฝ่ายไทย โดนจับเป็นเชลยแม้เพียงคนเดียว เรายอมแลกนะ การถอนกำลังแลกกับอิสรภาพของกำลังพลหนึ่งคน ถ้าฮุนเซนตกลงก็เท่ากับจริงใจ ห่วงอย่างจริงใจ ถ้าเงียบนิ่งเฉย หรือไม่ตกลงเท่ากับละครลวงโลก เหตุที่ไทยยังไม่ปล่อยเชลย 18 คนนี้ เพราะยังมีกำลังเผชิญหน้าตามชายแดนอยู่ นั่นหมายความว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการปะทะกันอีกครั้ง การปล่อยเชลยกลับไป อาจมีความเป็นไปได้ที่เขาเหล่านี้จะกลับมาจับอาวุธขึ้นต่อสู้อีก ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงจึงมีความจำเป็นต้องถอนกำลังเผชิญหน้าออกทั้งหมด นั่นคือความขัดกันของอาวุธหมดลง ถ้าเขมรถอน ไทยจะถอนด้วย หลังจากเขมรถอนแล้ว 5 ชั่วโมง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2568 พลตรี วินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก กล่าวกรณีกระทรวงกลาโหมเขมร รายงานว่าตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:50 น.หลังจากข้อตกลงหยุดยิง มีทหารเขมร 18 นาย ถูกทหารไทยจับกุมโดยมิชอบตามกฎหมายจนถึงปัจจุบัน โดยเขมรได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อทางการไทยหลายครั้ง เพื่อให้ส่งตัวทหารทั้งหมดกลับประเทศโดยเร็ว ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และเพื่อสนองต่อคำร้องเร่งด่วนจากประเทศพันธมิตรและองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ ขอเรียนว่าฝ่ายเขมรอาจไม่เข้าใจหลักปฏิบัติในระบบของสากล ยืนยันการปฏิบัติของฝ่ายไทย เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นไปตามหลักกฎหมายและหลักมนุษยธรรมสากล ซึ่งเชื่อว่าประเทศพันธมิตรและองค์กรระหว่างประเทศต่างๆมีความเข้าใจ และไม่ได้มีความกังวลใดๆ อย่างที่เขมรกล่าวอ้าง โดยเฉพาะการที่ฝ่ายไทยได้เปิดโอกาสให้องค์กรสากลที่เกี่ยวข้องสามารถประสานขอเข้าเยี่ยมชมได้ตลอด ตั้งแต่วันแรกๆที่ฝ่ายไทยได้มีการควบคุมตัว อย่างเช่นเมื่อ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีคณะผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ด้านการคุ้มครอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ เจ้าหน้าที่โครงการ และล่ามรวม 4 คน เพิ่งมาเยี่ยมชมไป พลตรี วินไทยกล่าว ทั้งนี้โฆษกกองทัพบกกล่าวอีกว่าการควบคุมทหารเขมรทั้ง 18 นาย เป็นไปตามหลักกฎหมายสากลที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาเจนีวา ไม่ใช่การควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมาย การถูกควบคุมตัวดังกล่าวจำเป็นต้องคงไว้จนกว่าสถานการณ์การหยุดยิง หรือสถานการณ์การสู้รบจะมีความสมบูรณ์เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วเป็นหลัก เพื่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดจะไม่หวนกลับมาทำการสู้รบกับฝ่ายไทยอีก ซึ่งเป็นไปตามแนวทางหลักสากล โดยเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันฝ่ายเขมรยังมีเรื่องสำคัญอื่นที่ควรให้ความสำคัญอย่างมากด้วยเช่นกัน เพื่อแสดงออกถึงความจริงใจให้เป็นที่ประจักษ์ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้เองมาก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ภายหลังเสร็จสิ้นการสู้รบชายแดนไทยเขมรในคืนวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ตามข้อตกลงหยุดยิงหลังเที่ยงคืน มีรายงานแจ้งว่าระหว่างที่ทหารไทยได้มีการเข้าควบคุมพื้นที่ซำแต่จังหวัดศรีสะเกษโดยทหารฝ่ายไทยได้ควบคุมตัวทหารเขมร 18 นาย พร้อมอาวุธปืน โดยทหารกลุ่มดังกล่าวยอมจำนนวางอาวุธไม่ขัดขืน ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama